ถ่ายทอดสดก่อนถ่ายทอดสดก่อนเดี๋ยวกลับแล้วเดี๋ยวขึ้นไปดูผลงานของเด็กวัดลวกหน่อย ไป โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีจ้า โอ้ย ได้ยินเสียงไหมเนี่ย ป่ะ แล้วก็ มาเก็บของจ้ะอามเก็บของเลย อันนี้ก็เป็น ชมหน้าของหลายๆคนที่มาทำงานวันนี้นะครับเซตของอาร์ตวัดลวกนะครับแล้วก็เด็กวัดลวกนะครับจรัญเท่าไหร่เพื่อน
33
จรัญ 33นะครับวัดลวกจรัญ33นะครับ
ครับ
นี่ครับอาร์ตร้อนแรงนะครับ <laughs> แล้วก็ไปตุ๊กตาเอาไปให้อาจารย์เลย ตุ๊กตาจากพวกเด็กวัดลวกเองกับพวกเองเลยนะครับแล้วก็น้องอาร์มเราเหมือนเดิมนะครับน้องอาร์มน้องสีหมอกนะครับวัดดาวนะครับ ไป ก็เอ้ยใบยาเส้นอะใบจากอะหยิบมาเลยใครเอารองเท้าแตะพี่ไปอะ
โจปะ
ใคร
น่าเป็นโจปะ
ไอโจอยู่ไหน
โจปะ
มีรถแล้ว
โจเฮี้ยมากเลยเอารองเท้าแตะราคาแสนกว่าบาทกูไป อาไปเอารองเท้าที่มันมาคืนนี้ ไปขึ้นไปดูห้องก่อนเอาตุ๊กตาให้อาจารย์แล้วเข้าไปอัปเดตก่อน
อุ้ย
อุ้ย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 หัวโคกอุ้ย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 โคตรดังเลยอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยโคตรดังเลยอ่ะ หัวโคกโคตรดังอ่ะ ป่ะคือ ครูครับเด็กเอาตุ๊กตามาบริจาคให้น้องด้วยครับ
พอดีกำลังจะเอาไปแจกพรุ่งนี้ก็เลย
ครับครูเก็บไว้เลยครับ
ก็เลยยังไม่ได้แจกแต่ก็เอาไปเก็บไว้ก่อนขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก
อันนี้คือ
ขอบคุณทุกท่าน
วันนี้ก็ยังไม่เสร็จเหมือนเดิมนะครับ ครับครูครับ
ถ้าไงจะมีโอกาสมาเยี่ยมเยียนพวกเราด้วย
ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับเดี๋ยวนี้ต้องขอตัวก่อนเพราะแต่คนไม่ไหวกันแล้ว
ขอบคุณครับ
โอ๊กแตกครับ สี ตอนนี้ก็เป็นประมาณนี้ครับสีก็เป็นสี ออกเปิดไฟได้อีกปะ ไฟติดปะไฟไม่ติดเหรอติด สีก็เป็นออกสีครีมครีมชมพูชมพูอ่ะ นะ แต่พื้นเราจะทำเป็นมันๆใช่ไหม
พื้น
เดี๋ยวเอาสีน้ำมันมา
สีน้ำมันลง
พื้นเดี๋ยวเราก็จะเอาเป็นสีน้ำมันลงนะครับเนี่ยสีประมาณนี้พื้น แล้วก็ขัด ไปนะครับพื้น อันนี้นะครับ ก็คงต้องต่อ
อันนี้มองเห็นไหม
เห็นครับเห็นครับนะก็เห็นแต่มันมืดๆนิดนึงเพราะไฟไม่มี สีจะเป็นประมาณโทนนี้นะครับ ก็เริ่มจากมาลื้อมาโป๊กำแพงใหม่ครับ ลื้อแล้วก็ทา ส่วนคอมอยู่ห้องไหนครับ คอมก็ เตรียม
คอมก็ประกอบไปแล้วครับ
คอมอยู่นี่
คอมก็เตรียมไว้แล้วเรียบร้อยนะครับส่วนคอม
พร้อมที่จะเอามาตั้ง
ห้องยังไม่เสร็จไง
นี่ครับนี่
เปิดไฟได้ไหมครับ
เดี๋ยว ไฟอยู่ตรงไหนมั่งเนี่ยเดี๋ยวเปิดไฟ
นี่คือคอมที่เตรียมไว้ให้น้องๆนะครับ คอมกับโต๊ะคอมครับจากโครงการของพี่เฟิร์นและพี่ยุ้ยเราครับ ของใหม่หมดนะครับทุกชิ้นของใหม่หมดนะครับไม่มีการ ของเก่ามาให้น้องนะครับเป็นของใหม่หมด ครับ นี่ครับน้องๆก็จะได้มีเล่นมีใช้กันแล้ว นะครับ โอเคเลย ก็วันนี้ก็ขอตัวกลับไปพักก่อนนะครับพี่
แพ้เชลได้
ครับแพ้ใช่แพ้เชลได้แพ้กลิ่นเชลได้อ้วกแตกเลยผม ตุ๊กตาลูกอุ้ยแมว อ๋อ ก็เตรียมตัวนะครับวันนี้ก็มีคนมาช่วยเยอะแยะเลย เหมือนเดิมนะครับเซตเดิม แล้วก็มีเพิ่มเข้ามาเมื่อวานก็มีคนเหนื่อยแพ้สีแพ้อะไรไปไม่ไหวกัน ครับบางคนก็ต้องมีลูกมีเต้าเลี้ยงกัน หลายๆคนก็แยกไปทำอีกเคสหนึ่งอย่างต๋องวันนี้ก็ไปช่วยอีกเคสหนึ่งนะครับก็รับมอบหมายจากพี่เฟิร์นให้ไปอีกเคสหนึ่ง
ได้ขึ้นห้องไหมฮะ
อันนี้ก็เป็นเซตจากทีมงาน โอรสนะครับ จากทีมงานโอรสที่ได้รับมอบหมายจากพี่เฟิร์สให้มานะครับ
ได้ครับขอบคุณมากขอบคุณมากแพ้จับแพ้มาแพ้มาแพ้มา
โอเค
แพ้มาผ่าด้วยกัน
ไปอามาอา
จ้าใช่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 
มาเดี๋ยวพี่ถ่ายให้มา เดี๋ยวพี่ถ่ายให้เอากล้องมาเลย
เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวให้คุณอื่นถ่ายให้คุณเนวัดมั่งถ่ายไว้ให้หลายๆคนครับถ่ายให้ทุกคนได้มาด้วยกันให้ถ่ายได้ทุกคนครับผม
ถ่ายให้ โอเค หนึ่ง สองสาม อีกรูปนะ หนึ่งสองสาม มองมาถ่ายไหมครับ
มาคุณมาคุณมา คุณมาครับ
ขอถ่ายรูปกันนะครับ
ครับ
เอามา
แมวด้วย
โอเคครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครูครับสวัสดีครับ
มากครับขอบคุณมากเดินทางด้วยสวัสดิภาพเลยนะครับ
สวัสดีครับ
ครับครับครับขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับไว้เจอกันครับไว้เจอกัน
ครับก็เตรียมตัว
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เดินทาง กลับ ตอนแรกก็กะจะแวะนะครับกะว่าคืนนี้จะนอนที่นี่นะ จะนอนน้ำตกกัน แต่ด้วยคืนนี้ฮิวโก้ต้องกลับไป บ้าน <laughs> วันนี้ต้องโทษฮิวต้องโทษฮิววันนี้ฮิวกลับบ้าน ก็เลยไม่ได้นอนน้ำตกกัน แล้วเดี๋ยวจะจัด เฮ้ยเดี๋ยวอาร์ตเดี๋ยวผมจัดทริปมาน้ำตกให้ทริปหนึ่งนะโอเคเพื่อน นะครับก็
บอกตรงนี้มีร่องแก่นอะไรหัวเขื่อนแหละ
ใช่ใช่เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเราก็ดูกันเนี่ยรวมๆกันเดี๋ยวก็ค่ารถเดี๋ยวผมก็หาจัดการให้แล้วก็ค่าที่พักเราก็ช่วยๆกัน มาพอมาค้างแล้วก็ไปล่องน้ำตกกันดีกว่า เดี๋ยวบอกหัวหน้าอีกทีคุยกับหัวหน้าคุยกับพี่อาร์ตอีกที ไหนของรถผมคันไหนวะ
พี่ข้าสอนโว้ย
ของผมคันนู้นเนี่ย อาร์ตไปคันไหนเนี่ย อาร์ตไปคันไหน อาร์ตไปคันไหน หรืออาร์ตไปคันนี้เลยให้เขาส่งวันลวก เออ ได้ เอาที่ชาร์จอ๋อมอเตอร์ไซค์รถดาวใช่ไหมอ๋อไปวัดดาว ไปเลย แบ่งมาคันผมบ้างก็ได้เพราะคันผมมีน้อย ไป
น้องน้องน้องมาถ่ายรูปคู่ สุดหล่อหน่อย
อ่ะ ถ่ายรูปคู่กับพี่ก่อน
อ่านะ
คุยออกอะไรวะนี่ ออกอะไรนะ004อ่ะ
นี่เลย
ไม่รู้เลย เดี๋ยวป่ะเอาแล้ว004 440นะ
ออกไปนี่มันออก004
004
225004
อ๋อ แล้วไอ้นี่ออก33เลย ป่ะ ขึ้นรถกันเรา โอเค
แน่นอนฮะ
นอน
เฮฮาฝั่งนู้นนะ เฮฮาฝั่งนู้น
เอาอาร์ตไปเฮฮาฝั่งนู้นเนี่ย
เดี๋ยวเนี่ยครับ
โอเค
อันนี้เฮฮากว่า
ได้
อันนี้แล้วจะบอกว่าอยากมานะ
อาร์ตเก็บสายชาร์จด้วยนะเพื่อน โอเคเดี๋ยวเราก็ ขอ จบการถ่ายทอดของ Facebook ไว้กันนะ เดี๋ยวถ่ายในอินมีต่อ เราถ่าย2เครื่องเลย ครับผมก็ขอบคุณโครงการดีจากพี่เฟิร์นและพี่ยุ้ยด้วยครับที่พาให้พวกเราได้มีโอกาสมา ทำอะไรหลายอย่างนะครับตอนแรกก็ทำอยู่กับเขานี่แหละ ทีนี้ก็เลย ไปชวนเพื่อนๆนะครับในทีมในกลุ่มโอรสมาทำทุกคนก็โอเคตกลงอยากมากันนะครับก็มากันตั้งแต่เมื่อวานชุดหนึ่งแล้วล่ะ ลงพี่อาร์ตมากันหมดนะครับ วันนี้ก็ บางคนก็ติดภารกิจนะครับก็มีคนอื่นเข้ามาเสริม นะครับ มืดเลยเพราะว่าอยู่ในรถตู้แล้วครับมันมืดอยู่แล้วครับมันต้องมืดอยู่แล้ว โอเค กลับไปดูรูปต่อ